สวัสดีครับพบกับผมครุฑธาเทพไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงของท่านที่เกิดในวันศุกร์ช่วงวันที่ สามถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ดูแค่นี้ก็น่าจะพอรู้แล้วเนาะ โอ้ขึ้นถึงคิงถือเหรียญเด็กถือเหรียญนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นสัปดาห์แห่งการเงินเลยสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ สัปดาห์นี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินนะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงิน อ๋อ มันจะเด่นมากๆเลยนะ โดยเฉพาะคนทำการค้าขายนะครับ คนทำการค้าขายหรือว่าคนที่เป็นนายหน้านะ อันนี้ยังบ่งบอกถึงค้าขายนายหน้าหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่เหมือนกับว่าโกยเงินเลยนะครับ เป็นสัปดาห์ที่โกยเงิน อ่า ถ้าคนทำงานประจำสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ว่าอาจจะได้รับโบนัสนะครับ โบนัสหรือว่าเงินเงินที่ว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อาจจะมีมาให้เห็นนะ แล้วนะ ถ้าแบบคนเหมือนกับว่า ที่ทำงานปกติหรือว่าทำธุรกิจอะไรกันแล้วแต่เนี่ย สัปดาห์นี้มันจะเป็นจังหวะที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่ามันจะมีการแนะนำนะ มีการแนะนำการหาช่องทาง มีการมีคนมาบอกลู่ทางนะครับ มีคนมาส่งเสริมแบบเนี้ย อันนี้ก็จะดีนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ คิงถือเหรียญเนี่ย การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในกลุ่มที่ว่าต้องไปติดต่องานประสานงานหรือว่าติดต่อธุรกิจเนี่ย การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ค่อนข้างที่จะเห็นผล ค่อนข้างที่จะเห็นตัวเงินเลยนะครับ แล้วคนที่รอเงินก้อนใหญ่สัปดาห์นี้มีให้เห็นนะ เงินไม่ว่าจะเป็นอสังหาหรือว่าเนี่ยถ้าไปลักษณะนี้นะครับ ถ้าดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันมีโอกาสได้สูงเลยนะครับถ้าถ้าเป็นเรื่องของการซื้อขายที่ดินหรือว่าเงินส่วนแบ่งเงินแน่หน้าเนี่ยสัปดาห์นี้มีให้เห็นนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ใช้วิจารณ์ญาณนิดนึงนะ เพราะว่า มันเป็นดวงภาพรวมเนาะไม่ใช่ดวงรายบุคคลนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีเลยนะครับ ในเรื่องของการเงิน พอเงินดีอะไรก็ดีนะครับ การงานก็ไม่มีปัญหานะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับ ในเรื่องของความรักสัปดาห์นี้ไม่ใช่ไม่ใช่สัปดาห์ที่ว่ามันจะโฟกัสในเรื่องของความรักนะ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้คือมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรก็จะเป็น สัปดาห์ที่ว่า หาเงินกันมากกว่านะครับ คิดถึงแต่เรื่องเงินเนาะ ก็พอมันดีผมก็ไม่พูดยาวนะครับ พอมันดีมันไม่ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือน ไม่มีอะไรที่ต้องระวังนะครับ ก็ขอแค่ ให้มันเป็นจริงตามนี้นะครับ ขอให้คนวันศุกร์ก็ได้รับเงินนะครับ สมใจปรารถนา หรือว่าไปติดต่อการเงิน หรือว่าติดต่ออะไรก็ขอให้ได้นะครับ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เด่นมากเลย คนวันศุกร์ ในสัปดาห์นี้นะครับ ขอให้โชคดีครับ